สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกันกับช่อง เอส พี เอ็ม Channel มื้อนี้แปมก็จะออกไปซื้อของอยู่ Olive young นะจ๊ะ ก็จะอยู่ในเมียงดงใกล้ๆบ้านนี่ล่ะ เป็นจะเป็นเมียงดงเล็กๆ ที่บ่ได้ไกลจากบ้านพักหลายนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูบรรยากาศ ในเมียงดงกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้คีบตุ๊กตา ที่บ่เคยมาคีบเลยนะจ๊ะ What? แล้วก็ร้านกาแฟต่างๆ ร้านนี้ก็จะมากินบ่อย บ่อยมาก อร่อยมาก สำหรับร้านนี้ก็เป็นร้านขายของจิปาถะ ขายของหลายอย่าง ที่ราคาก็บ่ค่อยแพงปานใด ก็สามารถเข้ามาดูได้ ก็ช่วงนี้ก็จะดูเงียบๆเหงาหน่อยนึง เพราะว่าก็โคโรนาเนาะ คนก็จะบ่ค่อยออกจากบ้านกัน ถ้าบ่จำเป็นเขาก็บ่อยากออกมาข้างนอกกัน ตอนนี้แปมกำลังจะย่างไป Olive young Olive young เป็นศูนย์รวมผลิตภัณฑ์ความงามต่างๆนะคะ ที่มาจากต่างประเทศแล้วก็ในประเทศเกาหลี แล้วก็อาหารเสริมต่างๆก็มี ถ้าใครอยากได้จำพวกเครื่องสำอาง ถ้ามา Olive young ก็มาร้านเดียวก็คือจบได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็เดินดูบรรยากาศนำกันไปก่อนเนาะ ไปค่ะ ไป Olive young กัน ส่วนตรงนี้ก็เป็น cushion นะคะ ราคาบ่สูงมาก มื้อนี้แปมก็จะมาซื้อที่เขียนคิ้วกับครีมบำรุงผิวนะคะ ตอนนี้ก็ได้ละที่เขียนคิ้ว ก็จะมี cushion หลากหลายยี่ห้อให้เลือกเลยนะคะ ราคาก็จะอยู่ประมาณหมื่นเจ็ดถึงสองหมื่นสองหมื่นห้าวอน ตรงนี้ก็มีลิป ราคาก็บ่สูงมากคือกันค่ะ ตรงนี้ก็จะมีครีมบำรุงผิว ยี่ห้อต่างๆนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกโฟมล้างหน้า คลีนซิ่งต่างๆนะคะ จะอยู่โซนนี้ ถ้าใครได้มาเกาหลีก็ลองมาช็อปดูนะคะ Olive young ถือว่ามา มาที่เดียวแล้วก็ได้ครบหลายๆอย่างจากที่เดียวตรงนี้เลย
중요한 거는 지금 그거 같은 경우는 우선이기 때문에
อาหารเสริมก็มีตรงนี้อาหารเสริมก็มี มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนส่ำนี้นะคะ ถ้าไผถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลก์กดแชร์กันแหน่เด้อจ้า